นี้เราก็มาอยู่กันในแพลตฟอร์มของ TikTok กันนะครับผมแล้วก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในตัวคลิป TikTok กันด้วยนะครับผมทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ของ เค เอ็ม เอ็ม เอช กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยนะผมเรามาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันก่อนเลยนะผมแต่ก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่เรามาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่ในส่วนหมวดหมู่อ่าหมวดหมู่เราแล้วผมก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของยอดวิวในคลิปวิดีโอ TikTok นะผมเราก็จะมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการเพิ่มกันได้เลยนะผมก็คือตรงนี้เนาะเพิ่มยอดวิวของคลิปก็เลือกกันไปแล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่ทีนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่ในส่วนบริการแล้วก็กดกันมาได้เลยเนาะบริการคือ rate ราคาและเวลาในการใช้งานนะผมผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกกันแล้วกันเนาะส่วนท่านผู้ชมก็เลือกตามที่ต้องการกันได้เลยแล้วพอเราเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการทีนี้ให้กดกลับมาที่ในตัวคลิป TikTok นะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์อ่ะแล้วก็พอได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาได้แล้วนะผมทีนี้ก็ให้เอาลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มแล้วก็พอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับผมแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานะผมก็ได้ขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผม